ทุกคนได้ยินข่าวนี้หรือบ่เนาะตอนนี้คืออยู่บ้านน้องแฟดหั้นน่ะเพิ่นยังสิรับเงินตราต่างประเทศหรือบ่ถ้ารับเนาะเพิ่นจะไล่เรทเท่าใดเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น
แต่
<laughs>
90มาแล้ว
โอ้ เฮาได้กำไรขนาดต้องให้ไม่เท่าใบเดียวเฮาได้บักหลายใบ
เขาได้ไปเดียวลูกได้หลานแหละ
<laughs> จักโหลนี่น่ะ ป้า
จักบ่ได้สั่ง
ตัวใหญ่ขนาดเนาะ
75,000
75,000
เจ้าก็รับเงินบาทวะ บ่รับนะ
บ่ฮับ
หาก็บ่รับบ่หรือว่าบ่รับแต่โดน
บ่รับแต่เดิมมา
อ๋อ
บ่ฮับ
เอ้ยบ่ฮู้
เขาไม่รับเงินบาทจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ออกเลขหยัง
เอา
ลุ้นอยู่ สวัสดี
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อสบายดีกันยามแลงๆเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองนางเอื้อยเฮาเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้ว กับเอื้อยบอมและน้องยูเด้อ
<laughs> มื้อนี้เนาะสองคนเฮาสิพาทุกคนไปเลาะตลาดอยู่ลองสานยามแลงกันเนาะทุกคนไปเบิ่งกันว่าช่วงนี้เพิ่นขายหยังแด่เนาะ
แม่น แม่น
ซึ่งเฮาก็บ่ได้ไปหลายมื้อเติบเนาะทุกคนเพราะว่าคาดำนาอยู่เนาะ
แม่นหลังจากเสร็จนาแล้วเราก็สิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งเนาะว่าตลาดยามแลงบ้านเฮาสิขายหยังแด่เนาะ
แม่น แม่นแล้วก็สิไปซื้อ
แล้วเราก็สิไปซื้อของอยู่ของกินมาเฮ็ดกินแลงพร้อมเนาะ
แม่นทุกคนได้ยินข่าวนี้หรือบ่เนาะก็คือข่าวนี้เป็นข่าวดังเลยก็ว่าได้เนาะน้องบอมเนาะ
แม่น บางคนก็อาจจะได้ยินบางคนก็อาจจะยังบ่ทันได้ยินเนาะ
แม่นก็คือตอนนี้เนาะรัฐบาลลาวเพิ่นหั้นได้สั่งห้ามเนาะให้พ่อค้าแม่ค้าเนาะทุกคนเลยแหละเนาะบ่ให้ใช้เงินตราต่างประเทศแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องก็คือถ้าจะใช้เนาะก็ต้องไล่เรทที่ต่ำที่สุดเลยเนาะ
แม่น เท่าใดน้อง
อย่างเช่นเงินบาทเนาะทุกคน 1,000 บาทต่อ 250,000 กีบ
โอ้ ป้าคือลงมาหลายแท้
แม่นแต่ก่อนเนาะ 1,000 บาทต่อ730,000 กีบเนาะพี่น้อง
แม่น
โอ้ก็คือว่าลงมาหลายเติบแล้วเนาะบอมเนาะอันนี้ก็คือข่าวนี้เนาะเราได้เห็นพี่น้องหลายๆคนอยู่ทางลาวใต้หรือจำปาสักนั่นเองแขวงจำปาสักเนาะเพิ่นได้เริ่มปฏิบัติตามนี้แล้วเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือบ่ทุกคนและน้องบอมน้องยูก็สิไปทดสอบเบิ่งเนาะว่าตอนนี้คืออยู่บ้านน้องแฟดหั้นน่ะเพิ่นยังสิรับเงินตราต่างประเทศหรือบ่ถ้ารับเนาะเพิ่นจะไล่เรทเท่าใดเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น แม่น แม่นแล้วเราสิไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดเนาะเราก็เลยสิไปทดสอบเบิ่งแม่ค้าอยู่ที่บ้านเราเนาะว่าพาเพิ่นรับเพิ่นจะรับบ่หรือว่าจะโดนปฏิเสธเนาะทุกคน
แม่น แม่นถ้าว่าเพิ่นรับเพิ่นจะไล่เรทเท่าใดเนาะทุกคน
แม่น
เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคน
เรียนเด้อ
น้ำสารเป็นตานั้นเนาะมึงเบ็ดเป็นตาอาบอยู่วะ โอ้เป็นตาติดเบ็ดกว่าพุ่นน่ะ น้ำแบบนี้แหละติดเบ็ดคักน่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดแล้วเด้อเนาะ
แม่น
ตลาดลองสารก็สิประมาณนี้เนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายมาใหม่มาบ่อนใหม่แล้วเนาะ ไปที่เฮาก็สิ
5โมง 10ละยังว่าบ่มียังว่างานบ่ค่อยมา
<laughs> ช่วงนี้ก็แบบเขาเจ้าไปไร่ไปนาเด้บ่ค่อยมีคนมาขายเครื่องละ คนออกตลาดก็สิมานๆเช้าๆพู้นแหละ คันออกตลาดก็ได้เนาะ อุ้ย ไส้อั่วพี่น้องโอ้ไส้เนื้อย่าง เราก็สิพาทุกคนเข้าไปเลาะข้างในเพิ่น
ผู้น้อยๆหนึ่งมาขายเครื่อง
คิดฮอดสมัยเฮายังน้อยเฮาก็อีจังซี่แหละนับเงินนี่ได้ดีใจได้ขายอันนึงนะอู้สมัยตะกี้
มาซื้อ
มัดละพัน
มักแตกโลนึง20,000ต่อว่า2โล40ได้บ่คิดแท้คิดว่า
อันนี้วะ <laughs> มักแต่งลายเนาะมื้อนี้เนาะ
บัดมือบ่มีก็บ่มี
มือ บัดมือบ่มีก็บ่มีบ่มีจักหน่วยเลาะซื้อเอาแท้ว่ามื้อนั้นก็บ่ค่อยมี ส่วนหลายก็สิมีแต่ผักมีเนาะทุกคน อาหารทะเลปลาเอือบ
ช่วงนี้ก็ช่วงตุป่าอยู่
ปลาหมึก ช่วงนี้ตัวปลานี่เริ่มมีแต่ตัวปลาเนาะ โซนนี้ก็สิส่วนหลายก็สิเป็นขายผักขายมีไปเนาะทุกคน ผักกาดอันนั้นนะ
บงเนาะว่าบ่
เนาะ มีแต่ผักห่ม
มื้อนี้ยังบ่เห็นผักบงสักหน่อย
ตัวปลา ปลาหลาย ปลาหลายเนาะช่วงนี้เนาะมีแต่ตัวปลา ปลานิลน้ำลึกนะบอม
บางมื้อมาก็มีสั้นป่าบางมื้อก็บ่มี
แล้วแต่บางมือมีบางมือบ่มี
เด้ มีแต่หมูป่านี่
โอ้เพิ่งไปสิมือ
หมู
ได้ขายดีวะ
คืออะไร
<laughs> ได้แล้วบ่ ค่าจ้างเอาอันนี้ก็พอนี่ยกมือเลย <laughs> ย่างเอาไว้ลายมือดิ ว่ามือนี้มีแต่ตัวหมูป้าเนาะบ่ค่อยมีตัวเด้ออู้นี่ตัวโอนนะบอม ป้าตัวโอน ตัวโอนได้ตัวโอนโอ้ยังดีๆกว่าอู้ตัวใหญ่กว่านี่โลเท่าใดโอนอันนี้ โลเท่าใด
350,000
ป้าเขาจับก็ได้บ่
อยู่มันกัดคือ
จับแล้วแม่ไปเยอะมากัด
บ่จับกับอันนี้มัน <laughs> แม่ จักโลนี่น่ะ ป้า
จากบริษัท
ตัวใหญ่ขนาดเนาะประมาณ2 โลนี้ได้ป่ะเนาะคันสิบ่กายเนาะ
งานไก่
จากโลทุน
โอ้2 โลนั่นแค่ว่ากายแค่
ทางกระตาวะ
บ่ ป้า สุดยอด เพิ่นขุดเอาจังเด้อเนาะอยากไปเบิ่งวิธีการขุดเว้ย
โอ้ขนาดขุดอยู่สักอย่างกัน
<laughs> อยู่ส่วนอย่างให้ขุดแท้ขุดว่าบ่ได้ปล่อยไปเลย <laughs> นี่พี่น้อง
ย่างมาผู้สาว
อ้วน อันนี้ก็คือ ซีนหมูป่าแล้วก็ตัวเป็ด เป็ดเดี๋ยวนี้โลเท่าใดแล้วเนาะเป็ดเดี๋ยวนี้โลเท่าใดล่ะเป็ด โลละแสน สมัยน้องแฟดเลี้ยงเป็ดหลายๆให้ละแม่นโล มีแต่โล30,000เดี๋ยวนี้โลละแสนละ ตลาดก็แบบเงียบๆเนาะช่วงนี้ยามไร่ยามนา หรือว่าเฮามาไหวพูดว่ายังแดดออกเด้ปกตินี่แม่น
ก็มีก็มา
สินานมา
มือนี้สิไหว
ไปเดี๋ยวสิซื้อเครื่องไปเอ็ดกินจุ่มก่อนทุกคนอยากกินจุ่ม
เอาตรงนี้บอก
เออเอาอันนี้ก็ได้
ว่าหยัง
อันนี้ถุงนึง ฮะ
เส้น
เส้น กับน้ำแจ่ว
บ่ลงไปเด้อบ่เด้อบ่เด้อตก
เอามัดน้อยเนาะ เอามาน้อยเนาะ
บ่มีละบ่มีตัวเต้าละ
เอามาน้อยเนาะ
มาเท่าไหร่มัด
10,000
ไป10,000
เอาตัวนี้วะ
เอาเจียวตัวปลาก็ได้
ตรงเดียววะ
เรียกเขาพอแล้วพี่หรอกบ่มีพอดีกิน
จะไม่ได้ขายตีนไก่แล้ววะ
เบิ่งตีนไก่ก่อน เออเด้โลเท่าใดตีนไก่นี่
โลนึง80
โล80ก็
ไปเลาะก่อนวะ
อืม
<laughs>
<laughs>
เมื่อแต่ว่าเขาจะเอาเดี๋ยวดีอยู่
จักคิดบ่ออกอะตอนนี้ <laughs> เมื่อเฮือนมันเลยจึงว่า จื้อนั่นจื้อนี่ได้
มีอย่างเดียว
ขึ้นรถแล้วจึงจื้อติบ่
มีแต่อันนี้กับเจียวกับเส้นที่บอกซื้ออยู่สิ
ผักเป็นยังไงล่ะผัก
นี่ใครซื้อตัว
นี่ก็ผัก
มีแต่เท่านี้เลยเนาะ
อย่าลิ้นอย่าลิ้น
ย่างไปถามก็เกิดเลย มัน
ปิดปาก
ประมาณนี้เลยเนาะ
เออแม่มอนสิเอ็ดให้
ซื้อเขาได้ไอ้หมอน
75,000
75,000
เออ85 55 65แม่นละ85
เอาอะไรดีๆได้ <laughs> เจ้าก็ฮับเงินบาทวะ
อืม
บ่ฮับ
บ่ฮับนะ หาก็บ่ฮับวะหรือว่าบ่ฮับแต่โดน
บ่ฮับแต่เดิมมาเออบ่
อ๋อ
บ่ฮับ
เอ้ยบ่ฮู้ว่ามันยามมันขึ้นมัน
อยู่นี่คันเพิ่นไล่เลทเท่าใดอยู่บ้านเฮา
ฮู้น่ะ
มันขึ้นขึ้นขึ้นลงลงตลอดเนาะบ่มีลงมีแต่ขึ้น
เอ้ยบ่เอาไปก่อน
เอาก็ยากเนาะไล่มันเลทขึ้นขึ้นลงลงอยู่ เพิ่นบ่ฮับเงินบาทเนาะทุกคน
เอาเงินจ่ายไหมสูงสูงสูงแต่ว่ามันไปทางเด้อ โดนแม่ค้าปฏิเสธแล้วไม่รับเงินบาททุกคน
เบิ่งมื้อนี้แม่มอน สาไปโรงเรียนเลยสาเสื้อนี้ไปได้
เขาไม่รับเงินบาทจ้ะพี่น้อง
คุณเข้าดังเด้อ
เขาเอาแต่เงินกีบ
หมดเลย เพราะว่าเพิ่นนำเลทบ่ทันในช่วงนี้เพราะว่ามันขึ้นเป็ดขึ้นติ๊กติ๊ก
แม่น
คันลงก็ลงติ๊กติ๊ก <laughs> ก็คือจริง ยากอยู่
เอาเสื้อลาวไอ้เนี่ย
คนลาวใส่เงินกีบ
บ่มี จะมาแม่จะเอาเงินน้อยพอ
<laughs>
เอาแค่เอามาเงินเถอะนะ เอาอยู่ดีๆเป็นเบิ่ง
มืด อันนี้
จื้อบ่จื้อเลยจักแม่นหยังอันเดียว
จือไม่ได้กินโดนแล้วมันจักขาดๆอย่างเธอเนี่ย
โคตรได้หลายเนาะ
โอ้ได้เงินเป็นปึบแท้มาแบ่งเอื้อยดิดู
ได้ก็ย่า บ่ได้ก็ย่า เอาซ้ำทองกี่ห้อง
ไปโรงเรียนว่ะ เรียนอยู่สอนใจว่ะ
เอาหางลงน้ำตาลเพิ่นเปิดฮับแล้วว่ะ
บ่อันนี้เรียนภาษาจีน
อ๋อ เรียนเพิ่มภาษาจีน
เมื่อโทรบ่อี
มีแต่4,000กีบ
ที่แบบบ่ฮอด
ขอบใจเด้อ
ไปเดี๋ยวเราก็สิไปเลาะซื้อผักเนาะนี่ปอมผักบงนะ
เออ
ตั้งแต่โดนตะนานหากก็เห็นผักบงกองนี้ คนอื่นบ่มีละเออมีแต่บ่อนเดียวนี่บ่ซื้อก็คือสิบ่ได้กินดอก
อยู่นอกก็มีจริง
เออ
ผักกาด
ผักบุ้งเลย นี่ผักกาดขาว
ผักกาดขาวก็ดี มา5,000
มัด5,000
มา
อ๋อ
จักมัดสิพอกินเนี่ย
เอาจักสามมัดเดี๋ยวดู
เอาจักสองมัดตุกกันเนาะ
เอาจักสองมัดก่อนเออสองมัดก่อนก็ได้
มัดนี้เนาะ
อืม
มัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ
ก็มัดนี่ก็ได้นะนี่
เอามัดนั่นก็ได้
สองมัด8,000ไปเลยล่ะ ต่อได้เท่าไหร่ก็ต่อเด้อ การทางการอย่างนี้เอาพออยู่
กอง20,000โลเท่าไหร่
โล25
ผักกาดขาวโล25กอง20,000
มะเขือขายเนาะแถวนี้เนาะ
มันแพงอ่ะ200,000ปลายซื้อบ่ได้
มะเขือ200,000ปลาย
โอ้
เขือยาว
ว่ามะเขือน้อยๆขนาด
เออมาเหลือ อันนี้มักนาวผม มีแต่พอนี้เดี๋ยวพุ่นเด้ ขายนะ เด้ดูนี่เด้ มะเขืออันนี้กองเท่าไหร่อันนี้
10,000
กอง10,000
โอ้มันเก่าแล้วก็มันยักเงา
อุ้ย มันคือเน่า เลือกได้บ่
ดูก็ได้แล้ว
มันเน่าเลยเด้แม่ตู้เอ้ย เอาไปคันมันเฮาเอาไปมันเน่าเฮาก็ไม่ได้กิน
เอาว่ะ
เบิ่งกันดู
มันคือว่ายักเก้าแล้วเนาะ
เปลี่ยนได้บ่มัก แกงเด้อ
แต่อันนี้มันนี่ดิ
ก็เอาอันนี้ได้ตัวใหม่นะนี่คนมันใหม่ดิ
เอาตัวนี้วะ
ลมก่อน
หรือว่าเอาปักอ่อนเอา
เอามักอ้อนเอาวะมักอ้อนกองเท่าไหร่
10,000
10,000คือกัน มักอ้อนก็ได้
เอานี่วะ
เอาตัว
เอาตัวไหน
ตัวมันมัดทันมัดเท่าไหร่
10,000 เอาอะ เอาตัวนี้เอา
ปลูกเองวะมะเขือ ปลูกเองวะ
อันนี้พูดเอ็มไม่เท่าเกะ
โอ
ได้อ้ยู่สวนมานะ
เอาตัวไหนอยู่
เอา
ตัวเขียวกับกูบ่
เอาตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้มา เอากองนี้เอาถ้าไม่ตู้เลือกก่อนใจเย็นๆ
เออ กะชิเลือก
ใจเย็นๆซื้ออยู่นะไม่ตู้
เลือกตัวใดก็เอา
เอากองนี้ซะ
นี่ไม่ทุกเกตุนอ้วซื้อเลย
บ่เข้าใจ
จะว่าเดี๋ยวก่อนไม่ตู้
ไม่เท่าเกตุน อ่อนบุกเกนี่
โอ้ตัวนี้
ว่าเขาอยากได้ตัวแก้ตัวเหลืองๆเดี๋ยวนี้นะ
ตัวแก่ๆเลือกมึงดู
ตัวเหลืองก็เอาตัวเหลืองแล้วหมอ
แต่ว่ามันเก้าเลยนี่นะนี่
แบ่งขายได้บ่
ก็แต่ตัวนี้ซื้อนะตัวนี้บ่ได้เก้านะ
เอาอันนี้ เอา อันนี้5,000เอาอันนี้5,000ขายบ่
ได้บ่
โอ้
คันเอาอันนี้ 10 เอาอันนี้10มันเลือกกิน
เอ๊ะตัว
<laughs>
เอาไปเฮ็ดยำกิน
ขายบ่
โอ้เมื่อกี้เสาห้านะ จากกองนั่น
โอ้หลายโพด กินน้อยเดียวนึงน่ะ
อยากได้แต่กองเดียว
อยากได้ตัวนี้เอาไปเฮ็ดยำคนลาวเฮ็ดยำใส่มักปีนะมันแซ่บ
งง
เอ้โอ้นี่อยู่โอจาลูกเออ
<laughs>
เท่าหาลุงห้องลุงปลาโอ้ตัวใด ตัวนี้มา
เอาอันนี้ก็ได้
โอ้สารหน่อยซื้อไรสี่หน่อยซื้อไร
เออเขาเดินก็เอานะไม่เท่าว่าแต่ไม่เท่าแบ่งขายเออเฮา
เนี่ยสี่หน่วยnhàแต่สี่หน่วย
<laughs> ไม่เท่าก็หับเงินบาทอยู่อ่ะ
หน่วยอย่าหาพาหรอก
บ่หับ โธ่
เออเนื้อเตี้ยก่อนใช้ cho nó
บ่ฮอด10 เดี๋ยวนี้อยู่
chí phá cho nó chí phá này của hành cái
บ่ฮอด10
เอาเบอร์ใหญ่เออให้เพิ่น
kia cho chi lâu lâu
เลย ให้เพิ่นแจกเลย
ไปทำบุญมีเงินถั่วลูกเออ
มีแต่5,000กีบ
<laughs> มีแต่5,000
อีเสียเดี๋ยวเอไม่โทษมั่วจีทอนเนาะ
ถอน900,000ก็ได้
<laughs> ทอน90,000
ถอน90,000จิมั่วเหรอ
สิมั่วผู้นั่นเด้มั่วบ่
เออมีก่อน อีมั่วไร
สิมั่ว
มั่วเตี้ย
มั่วได้บุพอ้
โอ เงินหลายแทบเท่าเป็นตับเป็นตับเลยมั่วอู้
ด้วยเดียนะบุโพนะลูกนะ
<laughs>
เจ๊สี
70
เปสี
80
90มาแล้ว
โอ้ เขาได้กำไรขนาดต้องให้ไม่เท่าใบเดียวเขาได้บักหลายใบ
เขาได้ใบเดียวลูกได้หลายแหละ
<laughs> ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อแม่เฒ่า
เออ
อันนี้ซื้อต้อเข้ามา
เอ๊ะ
ของแม่เฒ่าอ่ะ
บอก
ปลูกเองวะ
แม่เขาพูดเอา
เออเดี๋ยวเราปลูกเอา
อยากได้ไปเฮ็ดน้ำหวานตัวดิบๆขนาด ตัวนี้นะ
อ๋อเราก็จะน่ะก็ถูกนะอ๋อ
เอ๊ะนี่เนาะ ฮะ
10,000
อันนั้นสิพัน
อืม
ขอบใจเด้อ อันนี้บ่แม่น65
แม่น
ลื่นกับ10,000พุ่นเนาะ ขนาด
โอ้
อันนี้ซ่อนถุงแหวได้นี่
ยังมาซ้อนกับโพดอีกแล้ว
เจ้าก็รับเงินบาทว่ะ บ่รับ มันบ่ย่านเขากินติ้มตัวซีกระโดดกระเดย
หลังจากที่เราไปตลาดมาเนาะทุกคนเราก็สิมาแวะซื้อ
มื้อนี้จะออกเลขหยังผู้สาว
เลขเนาะ มื้อนี้ออกเลขหยัง
ลุ้นอยู่คือกัน
เอา
ลุ้นอยู่คือกัน
ลองว่ามึงดูมื้อนี้จะออกเลขหยัง
หมายคันเว้าถูกก็สิซื้อเองแล้วอ่ะ
อันนี้บ่เลขเด็ด อันนี้บ่เลขเด็ด
คันฮู้ก็สิซื้อเองแล้วก็บ่ขายแล้วเมาหมดเลย
มื้อนี้มาซื้อเลขช่วยผู้สาวแล้วทุกคน
ซื้อเลขนำผู้สาว โดนๆเราซื้อ มื้ออันแม่อำว่าแม่อำอันก็ฝันดีเพิ่นสิเอา
จบม.7 แล้วว่ะน้อง
โดยจบแล้ว
โอ้
จบปี
ไปเรียนหยัง
เกียมไปเสังอยู่
ไปเสัง
ไปเกียมอยู่มศ
อ๋อที่เข้าสายใดเหรอ
อ๋อ
ก็มีเกียมๆแต่ว่ายังบ่ทันสมัครเทื่อยังสิบ่สิ
อ๋อ อยู่
เดี๋ยวนี้สิน นาลีไปเสียแล้วแม่นบ่ ซื้อถูกบ่ เออสินาลีเออ
สินารี สินารี
อยู่อั่นขายเครื่องอยู่ ตลาดเขต
ตลาดหยังเกาะ
ตลาดเขต
อยู่ไสสมุนเฮานี่วะ
บ่แม่นอยู่อั่นนครหลวง
อยู่เนาะอยู่เวียงพู้นแหละโอ้ตกเจอหมด เอาเลข
เอาเลขหยังอยู่
เอาเลขเพิงเมียบอกว่าเอาเลขเพิงนี่ สามป่อง
มีจักหนาม
สาม
สามน้ำ
ป๊าแม่อำจัดหนักจัดเต็มแท้
เอาตัว20,000
ตัวซาวอ่ะ
ซื้อให้แม่ด้วยเนาะแม่น
ไปสองสามตัวบ่เอา
เอาแต่สองตัวเพิ่นสั่งมาซำ
สามตัวออกหลักหยัง
<laughs> เบิ่ง
หาแปลกเลย
<laughs>
มื้อนี้วันอันวันศุกร์ หลักสอง
หลักสอง
หาหลักห้า
เอาตัว2,000ก็ได้
หลักสองอ่ะ
ตัว2,000
เอาส่ำนี้วะ
โดยแม่นล่ะคันน้องบอกหลายกว่านี้เลขหกตัวก็สิเอาอยู่ <laughs> อยากได้เลขหกตัวหั้นนะบอกได้แม่
บอกว่าเดียวฟาดโลดตัว20,000เลย
เลขหกตัวหั้นหวา
น้องอีกผู้หนึ่งหั้นน้องของน้องตอนเนาะ
โดย
เรียนม.ใดล่ะ
ม.ปีนี้ขึ้นม.6
โอ้
โอ้ขึ้นม.6ละ
โดย
ไวเนี่ยเฮาเท่าแล้ววะสนะ
เท่าไร
ตัว20,000นี่ถึกนี่ถึกเท่าใดตัวเลขสองตัว 20,000นั่น
ล้านสอง
ล้านสอง้
สองโอ กำไรแล้วรวยแล้ว
สาธุถึกเลขเด้อมื้อแลง
อีแม่อีแม่ <laughs> อีแม่
ฮะ
ไป
ถึกเลขสามตัวก็ถึกเด้อ
ทุกคนตอนนี้น้องบอมน้องยูก็กลับมาฮอดเฮือนละเด้อเนาะก็คือมื้อนี้เฮาซื้อไปก็ได้หลายเติบเนาะน้องบอมเนาะนี่ได้อยู่ประมาณนี้เนาะทุกคนออกตลาดมื้อนี้เฮาว่าสิพากันเฮ็ดจุ่มกินเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น แม่นเฮาก็ว่า เฮ็ดจุ่มเสส่วนกินเนาะ
แม่นเฮ็ดจุ่มอุ้ยสิส่วนกินก็คือบ่ได้กินโดนโดนแล้วอ่านยากทุกคนแล้วก็พากันไปซื้อป้าทุกคนฮู้บ่
แม่น สลองแล้วนาเด้เนาะ
ทุกคนฮู้บ่ซะมีเฮาหมดเท่าใดเกือบ400,000กีบ300,000
เอาไป400,000หมด365,000 กีบทุกคน
ซื้อเลขให้แม่ได้ดิ
65,000หันตัดออกซื้อเลขที่แม่ยังเหลือพันกีบ
เออประมาณ 300,000นี่แหละเฮาหมด
เอ็ดเลยเขาบ่เอาว่าเงินเหรียญ
เงินบาทเพิ่นบ่เอา
เพิ่นบ่ฮับเนาะทุกคนก็คือว่าเพิ่นก็แบบอันทำแบบจังได๋ก็เพิ่นว่า
ตามเลทบ่ทัน
เพิ่นตามเรตบ่ทันเพิ่นก็เลยบ่ฮับเอาซะเนาะทุกคน
แม่น
แบบบึดขึ้นบึดลงหั้นนะอยู่บ้านน้องแฟดนะส่วนหลายร้านค้าแบบนี้เพิ่นจะบ่ค่อยฮับเนาะโดนปฏิเสธเนาะพี่น้องฮับแต่เฉพาะแบบอัตราแลกเปลี่ยนร้านอัตราแลกเปลี่ยนพู้นฮับแต่ว่าน้องแฟดบ่ได้ไปถามว่าเรต
แม่น
เลิก
เท่าใดแล้วเนาะทุกคน
มื้อหน้าสิไปถามให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าเรทมือเรทเดี๋ยวนี้เท่าใดแล้วเนาะทุกคน
แม่น แม่น 1,000 บาทต่อเท่าใด
ยัง 1,000 บาทต่อ250,000กีบคือเขาว่าแท้บ่เนาะ
อันสู้จะเอาเมื่อเมียนบ่
แม่นสิเอามาเมียน
พ่อกับแม่ที่เมื่อแล้วจะไปเบิ่งนั่น
อืมอืม
นาคณะคาดก็ไปดำนามื้อเช้านี่นะ ก็สิประมาณนี้ล่ะเด้อพี่น้อง
แม่น
คลิปนี้เราก็สิลาไปก่อนเนาะมื้อนี้ก็พาทุกคนไปทดสอบเบิ่งแม่ค้าอยู่บ้านน้องแฟดเองเนาะว่าเพิ่นฮับบ่คือเพิ่นบ่ฮับเนาะพี่น้อง
แม่นเพราะว่าช่วงนี้เงินเฟ้อแฮงเพิ่นว่ามันนำเรทบ่ทันเนาะเพราะว่าบึดหนึ่งละ600,000บึดหนึ่งละ700,000บึดหนึ่งละลงสินะมันนำเรทบ่ทันเพิ่นก็เลยบ่รับรับแต่เงินกีบเฉพาะเนาะทุกคน
แม่นเพิ่นว่าเป็นคนลาวใช้เงินลาวเพิ่นว่าใช้เงินกีบเนาะ
<laughs>
<laughs> ประมาณนี้ล่ะเด้อคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเนาะ
ไป 11 แล้วไปเข้าร้านทำไม
คลิปนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อเนาะแม่ก็เร่งรีบขนาดเลย <laughs> ไปอย่างเดียวเลยเพราะว่าแม่อันสิไปอันในบ้านเนาะทุกคนเพิ่นจะเอารถไปแม่น
ไปเบิ่งน้ำนาเด้ เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงคันนาก็ขาดทุกคน
ขนาดลุว่าซั่นป๊อน้ำมันมาแต่ทางเดือก็บ่ฮู้เลยหลายให้หลายว่าเนาะลาไปก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย